กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วัตถุประสงค์และเป้าหมายของกิจกรรม เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และประชาสัมพันธ์กิจกรรมจากพระราชปณิธาน ด้านงานผ้าไทยที่ทรงอนุรักษ์ และฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมของชาติ ให้คงอยู่คู่ผืนแผ่นดินไทย และก้าวไกลไปสู่ระดับสากล การจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วยรายละเอียดดังต่อไปนี้ พระราชประวัติ เรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจที่เกี่ยวข้องกับงานผ้าไทย พระราชดำรัส และกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง เช่นการจำหน่ายงานผ้าของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สถานที่ดำเนินกิจกรรม ในงานวันสตรีสากล ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประโยชน์ที่ได้รับ ประชาชนได้ร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ได้สร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์ ร่วมสืบสานงานศิลปวัฒนธรรมของชาติตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการส่งเสริมการใช้ผ้าไทยสวมใส่ผ้าไทย ผ้าพื้นถิ่นและการรณรงค์ส่งเสริมอัตลักษณ์ความเป็นไทย